อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตื่นตีสี่ปั่นตีห้า มาตามนัดครับ เช้านี้ เช้าอังคารที่สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ คนรักสุขภาพ คนรักปั่น เจอกันทุกๆวัน จันทร์ถึงอาทิตย์ ไม่มีฝน ฟ้าใส เจอกัน นี้สมาชิกก็ค่อนข้างอบอุ่น เมื่อเช้าไม่ได้ถ่าย ขามา อุบิเหตุ เพื่อนสมาชิกยางรั่ว ช่วยปะช่วยเปลี่ยน น้ำใจเพื่อนนักปั่น ดูแลกันไป มีความสุขไปด้วยกัน สุขภาพแข็งแรงไปด้วยกัน เช้านี้อากาศดีมาก ไป ไม่สู้เท่ากับแพ้ครับ ไปยาวไปครับ